สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางไปที่วัดพระพุทธบาทเขานางนม ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้มางานประจำปีกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ มาสวัสดีกันที่บริเวณด้านหน้าศาลของเจ้าแม่ขาวนางนมและเจ้าพ่อถินนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมมา ไหว้ขอพรกับเจ้าแม่ขาวนางนมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะขึ้นไปเที่ยวบนยอดเขากันนะครับ นี่ก็เป็นเทศกาลงานประจำปี ของวัดพระพุทธบาทเขานางนมนะครับ
ค่ะ
อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดวัดอยู่บนเขาหรือว่าวิหารอยู่บนเขาก็มาที่นี่เลยนะครับ วัดเขานะครับ ก็มีสิ่งดีๆมากมายให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
เดี๋ยวจะได้ดูบรรยากาศงดงามเนาะ
ครับเพราะว่า
เป็นธรรมชาติ
ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งหน่อยนะครับ เป็นหน้าแล้งหน่อย ก็ธรรมชาติอาจจะสวยงามไม่เต็มที่ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปบนเขาไปที่วิหารแล้วก็ไป ทำบุญไหว้พระไปปิดทองพระที่อยู่บนยอดเขากันนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ อากาศร้อนนะครับ ก็เข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ
เดินทางกันทั้งวัน
เพราะว่า งานประจำปีของวัดนี้ก็มีกันมาทุกปีนะครับ ปีหนึ่งก็จัดกัน 4-5 คืน
วันนี้มีปีนี้มี5 คืน
ครับก็เรียกว่าเที่ยวกันเต็มที่เลยนะครับทำบุญปิดทองไหว้พระที่บริเวณลานวัดเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เดินขึ้นเขาก็มาปิดทองให้กับเจ้าแม่เขานางนมนะครับ ขอพรกับเจ้าแม่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ เดินขึ้นเขาไปนะครับ ครับแล้วก็เดินขึ้นเขากันไปนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงศาลเจ้าแม่เขานางนมนี่ก็ อยู่ติดกับถนนรถวิ่งจะมีรถวิ่งไปตลอดรถวิ่งไปรถวิ่งมานะครับ ก็มีจักรยานยนต์บ้าง แล้วก็มีรถยนต์บ้างนี่ก็มีจักรยานยนต์วิ่งผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ขาวนางนมเพื่อเป็นการขอพร แล้วก็สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีความทุกข์มีความลำบากใครอยากมีโชคมีลาภก็มาขอกับเจ้าแม่ขาวนางนมนะครับ เพราะว่า จากการที่เราได้รู้มาอะไรมา เพราะว่าเจ้าแม่นี้ก็มีอายุมาหลายร้อยปีเลยประดิษฐ์เรียกว่าสิงสถิตอยู่ที่บริเวณเขาตรงนี้นะครับ
<chuckles> สิ่งสถิตไม่ใช่บัณฑิต <chuckles>
แหมจะบอกว่าประดิษฐานซะแล้วคำว่าประดิษฐานนี้เราต้องใช้กับ
พระ
พระพุทธองค์นะครับ ทีนี้ก็เจ้าแม่ขาวนางนมหรือว่าเจ้าพ่อถินเนี่ยเดิมทีมีประวัติมาอย่างมากมาย หรือถ้าเล่าไปแล้วยาวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ประวัติเรารู้และรู้มากเลยนะครับ รู้ดีด้วยตรงนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าแม่กับเจ้าพ่อถินเนี่ยเป็นเจ้าแม่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าเราก็ฝันเห็นอยู่บ่อยๆฝันเห็นเรื่อยๆท่านจะมานิมิตฝันให้เราเห็นประจำเลยนะครับ
ค่ะ
พอท่านมานิมิตฝันทีไรก็ทำไมเจ้าไม่ไปเยี่ยมเยียนดูแลศาลของแม่บ้างเลยอะไรต่ออะไรสมัยก่อนผมจะมาดูแลกันที่นี่ประจำนะครับผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงเนี่ยจะมาดูแลศาลเจ้าแม่เขานางนมศาลเจ้าพ่อถินแล้วก็มาริเริ่มการบุกเบิกการก่อสร้างไว้ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาเลยนะครับตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลยหลายปีมาแล้วนะครับ แล้วจนระยะหลังๆมาก็มีพี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญบ้างอะไรบ้างก็มาร่วมกันสร้างศาลพัฒนาศาลกันใหม่อะไรกันใหม่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ก็ช่วยกัน
ผมอาจารย์นัทเนี่ยเข้ามาดูแลศาลตั้งแต่สมัย ที่พระคุณเจ้ารูปเก่ายังมีชีวิตอยู่แต่ท่านมรณภาพไปนานแล้วก็คือพระอาจารย์วิชิตนะครับ สมัยนั้นก็ศาลเจ้าแม่เขานางนมเป็นศาลยาคาศาลเล็กๆเวลาไฟป่ามาทีก็ไหม้ไปหมดทั่วๆแต่ศาลไม่ไหม้ยาคาก็ไม่ไหม้อัศจรรย์นะครับนี่ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่เขานางนมนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาก็มาริเริ่มการก่อสร้างศาลใหม่ขึ้นเป็นหลังคาสังกะสีเป็นผนังปูนมีต้นเสาทั้งหมด6ต้นนะครับในยุคนั้น
พูดกันง่ายๆว่าเจ้าแม่เขานางนมเนี่ยเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับเพราะว่าเจ้าแม่เขานางนมนี้ศักดิ์สิทธิ์มากบนบานศาลกล่าวอะไรก็สำเร็จนะครับ
บนด้วยน้ำจีนน้ำยา
บนด้วยขนมจีนน้ำยา แล้วก็ส่วนเจ้าพ่อถินก็บนด้วยบ้องหรือว่ากัญชานั่นคือเป็นประวัติเก่าๆของเขานะครับเขามีกันมาอย่างนั้นเราก็ว่าไปอย่างนั้น เพราะว่าเจ้าพ่อถินเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นเสือ
แล้วให้โชคลาภนี่ยังแม่นยำเลย
นะครับ เขาจะเรียกว่าเสือถิน นะครับทีนี้ถ้าเราไปเล่าประวัติรายละเอียดตรงนั้นแล้วยาวมากเราเอาแค่ว่าเราพาเพื่อนๆและผู้ชมมา เยี่ยมชมบริเวณศาลเจ้าแม่เขานางนมมาทำบุญไหว้พระที่วัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาไหว้เจ้าแม่นะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นเขา เราก็ไปปิดทองกับหลวงปู่ทวดที่บนยอดเขาแล้วก็พระพุทธรูป3องค์พระพุทธรูปโบราณนะครับ แล้วก็มีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาขึ้นเขากัน
คือพูดง่ายๆว่าเจ้าแม่เขานางนมมันเป็นเทวดา
ครับ
ดูแลขุนเขาอยู่ตรงนั้น
ก็เรียกว่าเป็นเทวดาเป็นลูกเทวดานะครับ
ใช่
ดูแลขุนเขาอยู่ถ้าจะเรียกกันอย่างเต็มๆก็เรียกว่า เจ้าแห่งขุนเขานะครับ
ใช่
เพราะว่าที่ไหนที่ไหนก็เคารพความเคารพศรัทธากับเจ้าแม่เขานางนมทั้งนั้นนะครับ
ก็เรียกว่าลูกเทวดาพฤกษเทวาเนาะ
ใช่แล้วก็สมัยนั้นเนาะมีลิเกมาทำการแสดงงานประจำปีที่วัดนี่
ทำไมบอกกล่าว
ทีนี้ลิเกก็ไม่ได้มาลำถวาย
ไม่ได้บอกกล่าว
แล้วก็ไม่ได้มาบอกกล่าว เล่นไม่ได้เลยทั้งคืนนะครับ
เครื่องเสียงก็พัง
เดี๋ยวเครื่องขยายเสียงเสียเดี๋ยวไฟดับ
ร้องไม่ออก
เดี๋ยวตัวลิเกเล่นไปเดี๋ยววิ่งเข้าห้องน้ำไปกันจ้าละวันทั้งคืนนะครับ สุดท้ายแล้ว ข่าวรู้เรื่องถึงหูหลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่านก็เลยถามว่าอ้าวไปรำถวายมือหรือยังหรือว่าจุดธูปบอกกล่าวหรือยังลิเกบอกไม่ได้บอกอะไรทั้งนั้น หลังจากพอไปบอกเสร็จสับเรียบร้อยแสดงได้ตลอดจนรุ่งสางเลยจนถึงยันตี 5เลยสมัยนั้น
ค่ะ เรื่องนี้นานมาแล้ว
ครับเรื่องนี้ก็ เนี่ยนะครับก็เพิ่งจะได้สักประมาณ30กว่าปีนี่แหละนะครับ ยืดยาวก็เรื่อยมาทุกปี ลิเกบางคณะก็รู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ได้ไปรำนะครับไม่ได้ไปถวายมืออะไรต่างๆทั้งหมด
เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกกล่าวทุกปีแล้ว
ก็ เล่นไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วจนหลังล่าสุดมาเนี่ยนะครับจนหลังล่าสุดมาในระยะเวลาประมาณ10 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ หลังล่าสุด10 ปีที่ผ่านมานี้ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหลวงปู่ทวดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าต่อกันก่อนนะครับ10 ปีที่ผ่านมาก็มีภาพยนตร์เดินทางมาฉายนะครับเป็นการแก้บนจากจังหวัดระยองแล้วก็มีคณะ ลิเกมาทำการแสดงแต่ก็ไม่ได้บอกกล่าวไม่ได้อะไรเลยลมพายุประโหมกระหน่ำทะโลลิเกพังเลยนะครับ นี่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ขานางนมที่ว่าอิทธิฤทธิ์เอาเพราะว่าไม่ได้บอกกล่าวให้ถูกต้องนะครับนี่แหละ
ค่ะหลวงปู่ทวด
ตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ทวดที่อยู่บนยอดเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับก็เล่าสู่กันฟังมีอะไรก็เล่าให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ฟังกัน หลวงปู่ทวดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับก็มีคนมาบนบานศาลกล่าวมีคนมากราบไหว้มาขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานบุญสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชน เดินทางขึ้นมากราบนมัสการขอพรนะครับ แล้วก็มาขอพรกันนะครับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญร่วมกัน อยู่ที่ วัดพระพุทธบาทเขานางนมครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนก็มีความศรัทธาเดินทางมาร่วมทำบุญปิดทองไหว้พระที่บนยอดเขานะครับ
บันไดก็400กว่าขั้น
บันได400กว่าขั้น
อาจารย์นัทก็ยังแข็งแรงอยู่
แหมวิ่งขึ้นได้สบายเลยนะครับขาลงก็วิ่งได้สบายเลย
ค่ะ
ก็เรียกว่าเอาเด็กรุ่นรุ่นนี่ ถามว่าลุงลุงทำไมลุงจึงวิ่งเก่งจังบอกแหมอย่าเรียกลุงเลยหนูอยากเป็นพี่มากกว่า
เออ
เพราะอายุอย่าไปคิดมันเราคิดว่า ร่างกายพละกำลังนี่สำคัญ
ลุงไม่ได้กินอะไรมากมายลุงสวดมนต์ไหว้พระ
นะครับ ลุงสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสร้างกุศลพละกำลังแล้วก็จิตใจจึงจะดีนะครับเพื่อนๆและพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามพวกเรานะครับ
อ่า
ขยันทำบุญนะครับสวดมนต์ไหว้พระขอพร แล้วก็นั่งสมาธิบ้างนะครับ บุญกุศลนี้แหละจะค้ำคูณให้พวกเราดีมีนั้นทำตามกันเลยนะครับไม่เสียหลาย ทำตามกันไว้นะครับ
เด็กวัยรุ่นยังหอบเลยเนาะ
ขนาดเด็กวัยรุ่นยังบอกว่าแหมลุงวิ่งสู้ลุงไม่ได้เลย ลุงทั้งถ่าย YouTube แล้วก็ทั้งวิ่งแล้วก็ทั้งเดินเป็นเรื่องธรรมดาปกติเพราะว่าพวกเราจะขึ้นเขากันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมอาจารย์นัทก็อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาทำบุญไหว้พระอยู่ที่ วัดเขานางนมแห่งนี้นะครับ เราก็ตั้งใจมากัน บริเวณบนยอดเขานี้ต่อไปในวันข้างหน้าเราคาดว่าจะมีการพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ก็ บันไดทางขึ้น400กว่าขั้นก็เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณด้านข้าง รถยนต์สามารถวิ่งขึ้นถึงบนยอดเขาได้เลยนะครับตอนนี้ ถ้าเป็นรถโฟร์วินยิ่งดีแต่ถ้าเป็นรถธรรมดาก็ทำใจนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยนะครับ
ค่ะสะดวกสบายขึ้นได้
สำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นเขาสูงๆก็ มาได้ใช้โฟร์วินเลยนะครับ ถ้าเป็นธรรมดาก็ต้องทำใจหน่อยเพราะมันสูง อ่ะช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมา เยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ตอนนี้ก็ พี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาก็มาทำบุญถวายสังฆทานกันนะครับ การทำบุญถวายสังฆทานนี้ก็ทำตามกำลังศรัทธานะครับ
ค่ะบริเวณ
ก็มีพระคุณเจ้าที่รับถวายสังฆทานอยู่ที่บริเวณด้านบนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมวิวทิวทัศน์บนยอดเขา ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ ก็ค่อนข้างจะแห้งแล้งสักหน่อย แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่โอ้โหจะชุ่มฉ่ำมากเลยนะครับ เพราะว่าบริเวณสถานที่บนยอดเขาตรงนี้ที่เป็นลานฟ้างอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็มีเนื้อที่โดยประมาณแค่ประมาณไร่กว่าๆนะครับ ไม่ถึง2ไร่ เพราะว่าต่อไปก็จะมีการพัฒนาการให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นกว่านี้ก็คือคงจะ น่าจะดันเขาลงนะครับ เกตลงให้เรียบร้อยแล้วทำใหม่ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อพุทธโสธรพี่น้องก็เดินทางมากราบไหว้ขอพรแล้วก็มาปิดทองให้กับองค์หลวงพ่อกันนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทและเพื่อนๆและท่านผู้ชมก็ ติดตามกันมานะครับ มาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ บริเวณลานวัดข้างล่างก็มีการปิดทองนะครับ แล้วก็ ไปกราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อวิชิต ที่อยู่ในวิหารนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อวิชิตนี่ก็เป็นเกจิพระอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสรูปเก่านะครับ หลังจากที่ท่านได้มรณภาพไปก็นานพอสมควรแล้วนะครับ
ดูบรรยากาศบนเขา
ครับนี่ก็เป็นอ่างน้ำนะครับ เป็นอ่างน้ำที่อยู่บริเวณด้านล่างลงไปก็
มาเที่ยวกันได้เปิดได้เปิดทุกวันนะเนาะ
เปิดทุกวันก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ เวลาก็ไล่หลังเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาพาจากกันในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับ บริเวณตรงนี้ทั้งหมด ก็เป็นลานบุญนะครับ พี่น้องประชาชนเดินทางมา
งดงามจริงๆจะนัดเนาะ
งดงามมากตรงนี้ก็เป็นทางลงเอาละครับ ช่วงนี้เราหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ